สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พบกับเราอีกแล้วครับ
ในช่องครัวบรรลัย
รายการ
เอ้ ครับวันนี้เราทำเมนูอะไรครับคุณคุณอ้น
เออนี่ เราจะเอาอะไรง่ายๆมาทำให้มันเป็นอะไรยากๆเมนูอะไรนะ
แน่ น้องมหาลัย
Nice.
ชื่อมันยังกับคุ้นหู
เออ ชื่อมันแปลกๆ
น้องๆที่อยู่คอนโดอะ
คอนโด
อยู่หอ
โอ้ยต้องคนโดด้วย
เฮ้ย
Oh my god! Wow!
อยู่หอก็ได้
เอาอยู่หอ
อยู่หอ
เออ
อยู่หอ
อยู่บ้าน
เออ
คอนโดวันนี้ครับเมเมเมนูหลักคือมาม่า
เอามึงตัดใช้เลยไอ้สัส
อืม
ส่วนเรากินต้องไม่ธรรมดาอยู่แล้ว
เออ
ต้องบรรลัยบรรลัยสมชื่อ
ดูครับวันนี้ มีอะไรมั่ง เชฟอ้นแนะนำหน่อยครับ
นี่ อันนี้ยำ
อันนี้ไม่เกี่ยวอันนี้ไม่เกี่ยว
อันนี้ อันนี้ไม่เกี่ยว
อ่านี่ไม่เกี่ยวอ่ะ
อันนี้ไม่เกี่ยว
เออ
อ่าอันนี้เครื่องเคียงเครื่องเคียง
มี เครื่องใส่
มีอะไรบ้างครับ
เออมีลูกชิ้นลูกเชิ้นลูกหมูลูกหมา
Hello, is it me you?
อืม
แล้วก็มีนี่นี่นี่ทีเด็ด
อันนี้อะ หมูกรอบ
ไข่ไข่เจียว
ใช่อ่ะ
ใช่หมูกรอบ
คืออะไรบอกบอกก่อนอันนี้
หมูหมู
ฮะ
คืออะไรหมูกระจกหรือยังไง
มันเป็นหมูสไลด์แล้วเอาเราจะมาทอดเราจะมาทอดให้เป็นแผ่นบางๆบางๆ
หมูญี่ปุ่น อืม
ชุบไข่ไหม
อืม
ทุบ
ชุบครับ
แต่พอเราทอดปุ๊บมันเป็นเป็นก้อนเป็นกองรวม
เชฟเชฟโอนจัดให้
เมนูใหม่เมนูใหม่
ครับครับมาวันนี้ก็มาทำให้น้องๆเด็กมหาลัยดู
เออ
อย่างแรกครับอย่างแรกทำไงเชฟอ้นตั้งไฟอะ
อย่างแรกมึงแกะมาม่าก่อน
ตั้งไฟก่อน ไม่มีใครสนับสนุนนะฮะ tie-in tie-in ได้ฮะ
ไม่ ใส่ได้ฟรีด้วย
tie-in ฟรีด้วยฮะ งบตัวเองครับ
นี่ครับ เราก็เตรียมดูหม้อดูหม้อกับเตาเข้ากันมาก เกาหลีกับไทย
อืม
โคตรเข้าเลยไอ้เหี้ย
<laughs> ฟิวชั่น
เดี๋ยวเมื่อไหร่จะได้กินเนี่ยน้ำยัง
หม้อ
เอายังครับ
ไม่เดือดเลยเนี่ย
หม้ออะไรหม้อโคเรีย
มอโคเรีย
เตาอั้งโล่
เรา เรา
<laughs>
เราไม่ต้องรอน้ำเดือดเราใส่เส้นมาม่าลงไปเลย
ไม่รอเดือดก่อนเลยเหรอ
เฮ้ยแบบนี้เชฟอ้น
สูตรไหนอันนี้สูตรไหน
เชฟอ้นใส่เครื่องเลย
ฮะ
มึงใส่มาม่าซองเดียวอะนะ
ใส่เครื่อง
เออ
เฮ้ยสองเดียวพอเรา
สองซองดิ
กินกันเยอะ
สองซองดิ
ใส่ไปเลยอัดไปเลย
ใส่เครื่องปรุงปะ
ไม่ต้อง
ใส่
ใส่อ่า
ใส่ดิไม่ใส่เหรอ
ใส่นะ
นี่มึงเตรียมกันมาก่อนหรือเปล่าเนี่ยแต่มึงพูดอยู่
เลี้ยงอ่ะความบรรลัยอ่ะ
นี่ใส่เข้าไปครับมาม่าจริงๆต้องใส่สามซองแล้วจะพอดีเลย
สองซองไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ สองมันเป็นเลขคู่
อ๋อต้องทำให้เป็นเลขคี่
เออ ใช่ต้องเป็นเลขคี่
ใช่ สามคนย่อมดีกว่าสองคนนะ
เออ
ทีสรัม
ที่ ไปเรื่องนี้ได้ไงวะเนี่ย หนีไม่พ้นนี่เลยเราอะฮะแล้วเป็นไงตอนอยู่บางแสนเป็นไงเมนูนี้ทำให้เด็กหอกินเป็นไงบ้าง
เรียบ
ลื่นคออะ
ลื่นคอนะ
เรียบร้อย
กินกี่คน
กินหลายคนนะวันนั้น
สามคนเลย
หลายคน
สามห่อปะเนี่ย
กินด้วยกันกินวนๆกัน
อ๋อกินวนๆกันวนเวียน
กินวนๆ
บางแสนมันเล็กบาง
อร่อย
เออ
แสนมันเล็ก
บางแสนมันเล็ก
มันใส่มันแก้ว
บางแสนมันแคบ
กินยังไงก็เจอกันหมดมาม่า
เจอหมดฮะชี้ตัวได้เลยอ่ะ
อืม
โอ้ยนี่แดกมาม่าร้านกูนี่
กินมาถึง
เออ กินได้กินมาม่าหอกูนี่หว่าเนี่ยไอคนเนี้ย
อ่า
ไอ้ที่มึงพูดถึงประมาณหรือเฮียอะไรวะเนี่ย
มาม่า อ่าได้เวลา
เดี๋ยวทำไมเดี๋ยวเครื่องมันไม่ถึง
แต่งหน้าฮะแต่งหน้า
เฮ้ยเราเอาของดิบก่อนมา
แต่หน้าเอาอะไรมาคาร่าเปล่า
อืม
นี่
ไม่เอาหมูลงก่อนอ่ะเอาเอาหมูลงก่อนไหม
รู้เลยกระเทยชัวร์
มักกะลา
บัคคาร่าบัคคาร่าที่เล่นออนไลน์วะเนี่ยพนันออนไลน์วะ
เออบาคาร่าไอ้สัส
เฮ้ยหมูหมูน้ำยังไม่เดือดเลยใส่หมู
เออมึงอะไรรีบใส่
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว อ่าอ่าอ่าตามใจเชฟตามใจเชฟ
เออตามใจวันนี้เชฟวิวมาเองนะครับ
เนี่ย
เนี่ยน้ำเดือดแล้วไงต่อเนี่ย
มาฮะมาฮะ
ใส่อะไรเพิ่ม
ใส่เลย
ใส่เนื้อ
ไม่ใช่ขี้
เนื้อนี่เนื้อนี่ยำมายัง
ยำแล้ว
เฮ้ยนั่นมันของตากล้องเขา
อืม
นี่แม่งโคตรฟิวชั่นเลยเฮียต้มยำกับกิมจิอะ
อันนี้อันนี้อันนี้อะไรเตาไทย
นะ เตาไทย
หม้อ
หม้อ
กิมจิ
หม้อ
เอ้ย
หม้อ
เกาหลี
หม้อเกาหลี
เกาหลีต้องมีความเป็นเกาหลีอยู่ในนั้นด้วย
นี่ กิมจิ
เออฮยองกาเซโย
โอ้โห
มึงใส่ไปหมดเลยอ้น
ไม่สวยเลยเชฟอ้น
อืม
คุณไม่มีศิลปะ คุณนี่ไม่น่ามาอยู่ในที่แบบนี้นะ
กูยังติดรออยู่เลยศิลปะ
อาเชฟอ้นช่วยกันครับตะเกียบตะเกียบมึงนี่ตะเกียบมึง
จะเกียบกูด้วย อ่าเดี๋ยวผมเบิกใหม่
การจะกินมันต้องมีศิลปะ
เออมันต้องมีศิลปะการเรียงดู
เรียงฮะเรียง
นี่เราต้องเรียงเป็นช่อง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 
อ่ะอันนี้อะไร หมาอยู่
นะ
หมาอยู่
หมายูคือ
หมูยอ
นั่นโอ
เฮ้ย
้
นั่นมันหมออยู่
อะไร
What the fuck ไอ้นี่มั่ว
ก็เนี่ย ถ้ากูไม่เล่นนะมึงก็ไม่ชงเนี่ย
เออ อะไรวะเนี่ยหมายูหมายูอะไรวะเนี่ย
กูว่าหัวอยู่หมาอยู่
นี่ ดูผ้าคีริ้วใส่หมดอะ
ไปเอาของแม่มา
โอ้แม่ซักสะอาดเชียว
อันนี้ไม่อยากจะพูดเลยเรื่องนี้กำลังเศร้าอยู่
ทำไม
เรือไททัน
อะไรอะ
โอ้ยโอ้ย
หมึกยักษ์
หมึกยักษ์เกี่ยวเหี้ยเลยเนี่ย
แล้วเกี่ยวเฮียอะไร
อ้าวไอ้เหี้ยใต้
มึงมึงเก็บก่อนเดี๋ยวกูทำลวกไงเหี้ย
ใต้ทะเลลึก
ไม่เกี่ยว
ใต้ทะเลลึก
เออแจ็คสเปโร่
มีพบที่ความลึกเท่าไหร่
คาเคนเหรอคาเคนเหรอ
คาเค้นเนี่ย หนวดคาเค้นแต่ตอนนี้คาหม้อแล้วตอนเนี้ย ใส่ลงไป
เฮ้ยเขียนแล้ว
ก็จะหิว
อันนี้หมูพอพอละพอละพอละผักมั่งผักมั่งโอ้โอ้โอ้โซดาโซดา
เอออัดเข้าไป อ่าอ่าเอ้ยดูความสวยงาม
ไม่สวยไม่ใช่ เชฟวิวนะ
เชฟวิว
ต้องสวยๆอย่างนั้นเนี่ยที่เลือกมา
อันนี้เรื่องอะไรเนี่ยเอ้ยแกนี่ตัดหน่อยดิ
ไอ้บีบไปละเหมือนที่กูทำอ่ะ
นะ ใส่
เป็นชิ้นมันจะสวยกว่านะ
ไม่หั่นตูดเลยเหรอผักอ่ะ
นี่อุ้ยหันมาแล้วอย่าทักดิ
อ้าวเหรอ
เออ
ที่คือหั่นแล้วใช่ไหม
อ่าอ่า เราก็ใส่ผักแล้ว
นี่ดุน
ฮอทดอกมึงก็ไม่หั่นหน่อยมึงใส่ทั้งแท่งเลยเหรอ
ใส่ทั้งดุนเลย
มึงวางเลี้ยให้มัน
เอ้ยอันนั้นมันบังไป layer มึงรู้ป่ะ layer
เออเอ้ยเดี๋ยวให้เชฟ
มาเซอร์มาเซอร์มันตีมึงสอนมึงป่ะ
ให้เชฟวิวเรียงดีกว่า
อ่า
โอ้ศิลปะ
เรียงมาเลยในตู้อ่ะมา
นี่อะไรอีโบะอะไรเนี่ย
ฮีโบ
เอามาจากไหนอะไรลูกอะไรเนี่ย
ลูกระเบิด
ซื้ออะไรมาใส่
เฮ้ยอันนี้ของดี
เออ
สีสันสดใส
ใครก็ไปกินนะ
น่ากินนะ
ตามเทรนหมาล่า
อืม อันนี้ล่าหมา ล่าหมามาใส่หม้อ
ไม่ใส่ทั้งเปลือกเลย
โอ้
ใส่ทั้งเปลือกพลาสติกกินไม่ได้ นี่ครับหมูยอ
หมูย่อยเหี้ยหมูอัดไอ้สัส
โอ้โหน่ากินขนาดนี้
เออ
นี่
จัดไป
กุ้ง โอ้โหแค่นี้ก็เต็มหม้อว่ะ
อันนี้ใส่ไหมเนี่ยที่มึงซื้อมา
เดี๋ยวกูคงต้องเปลี่ยนหม้อป่ะเนี่ยหม้อมันเล็กไปหรือเปล่า
อันนี้ใส่ไหมเนี่ย
ไม่เอาไม่เอา
มึงซื้อมาแล้วไม่ใส่เหรอ
อันนั้นมันหิว
เดี๋ยวปัก
อันนี้ นี่นี่ทีเด็ดทีเด็ดฮะ
อืมใส่ไอ้ใส่สองฟองใส่สองฟองโอ้ยเหี้ยร่วง
อันนี้ใส่ไข่เหมือนใส่ใจ
อืม
ฮันเนี่ย
แตกไอ้สัตว์เอ
โอ้โห
้ ย
เอาใหม่เอาใหม่แก้มือแก้มือ
อ่าเอาเชฟ
ไม่ต้องแก้ใส่ไปเลย
เนี่ยแค่เทแค่เนี้ยเนี่ยคัดเนี่ยแค่เนี้ยก็ไม่ร่วงไม่แตกแล้วเนี่ยกรอบๆใส่ลงไปจะได้มี
อ๋อ กรอบๆมันจะใหญ่ไปป่ะใหญ่ไปป่ะเชฟ
texture ความกรอบ ใหญ่ดีเดี๋ยวเต็มหม้อเนี่ย ว่าต้อง
เชฟบูมเชฟบูม
อะไร
ปิดหม้อหน่อยฮะ
ไปยังไง
เป็นยังไงไม่แล้วเนี่ยเห็ดเหินไม่แล้วไอ้สัตว์
ผัก
เขาเรียกเขาเรียกลมควัน
สำหรับเด็กหอที่ดูอยู่นะ
นะ
อย่าทำอย่าทำตามอย่าทำตาม
ไปเอา ไปเอาหม้อวัดเนี่ย <laughs> ไม่พอ
เออ
ไปเช่าหม้อวัดมาเถอะ
อืม สรรหาแดกจริงโอ้ยไม่จริงอ่ะ
อืม ไม่จริง
ไม่ดิกูบอกแล้วมันไม่
กินหึงเลย
ครับเดี๋ยวรอรอสุก
อ่าอีกทีหนึ่ง
ก็
จะได้แดก
แล้วเดี๋ยวเรามาดูกัน
มึงเอา
ไหมเนี่ย
อืม
ไปเดี๋ยวเราดูตอนนั้นเลย
Two thousand years later.
อืม
What? Oh my God!
เป็นไง
Very good
ดูฮะ
เป็นไง
เป็นไง
ความน่ากิน
อือหือ
ดูดูความไข่ฮะความหมึกฮะ
นี่เชฟวิวทำเองฮะไม่แปลกใจเลยทำไมแบบอยู่บางแสนแล้วมีหลายหอ
ไม่แปลกใจ อันแน
เพราะทำเด็กหอเมนูเด็กหอกินบ่อย
่ <laughs> เมนูเป็นหอเ
ไหนหอ
เออ
ขาบอกพี่
หอหอนี่แปลก
ถ้าพี่
ไม่ใช่เขาย้ายหอไงหอนี้ทำเบื่อแล้วย้ายไปอีกหอนึง
ถ้า
ใช
ไปทำห่อใหม
ใช่
่
เออ
เปล่าทำให้เพื่อนกินโถ
chef's table ไปทำหนึ่งที่
เอ้ย
ๆอืม
เออ
table table the best
table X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 
Nice.
ไม่ใช่ chef's table chef bed
ไหน
เออ
รีวิวหน่อยชิมหน่อย
ไป
ลองฮะเชฟบอล
จัดเลย
โอ้โหย
นี่เอา ผมนี่อืมทีเด็ดเอาไว้ก่อน
โอ้ย อืม
<laughs>
โอ้โหหมู
นี่อะไรอ่ะผมได้อะไรมา
ตับตับ
หมู
ฮะ
ครับ
ตับ
แม่ของพี่มีมีการมีการ
นี่
เลือกเลยเหรอมึงเลือกเลยเหรอ
คีบทิ้งมีการคีบทิ้ง
มันใหญ่ไปอ่ะอุ้ยมันร้อนอ่ะ
ร้อนดีไฟขนาดนี้
ทำไมอะทำไมอะ
อุ้ยอุ้ย
คุณไม่เป็นไงคุณไม่เป็นไง
ผมไม่ค่อยได้อยู่หอเท่าไหร่
โดม นี่ ไอ้เหี้ยร้อนจริงว่ะ
อุ้ยร้อนจริง
ดูครับดูครับ
เอา
เส้นครับ
นี่ครับเส้นครับ
หมูกรอบไอ้คุณบูม
ไหนชิมชิมชิมอันนี้หน่อยชิมนี้ให้ท่านผู้ชมดูหน่อย
อุ้ยร้อนร้อน
อุ้ยมันร้อนอ่ะชิมไม่ไหวอ่ะ
มีความหมูกรอบอะมีความเส้นนะ
นี่เส้น
นี่นี่นี่
อืมก็ อืม ต้องซูดดังๆนะเราเป็นคนเรากินแบบนี้สไตล์เกาหลี
ใครจะพูดก็คือเป็นไงฮะ
ไอ้เหี้ยรู้เลยสำลักไอ้สัตว์
สำลักได้อย่าเส้นออกจมูก
คอนเทนต์ นี่เราซื้อดังๆ สุดจริง
หมูกรอบ
กรอบอยู่ไหม
อือหือดึงไม่ได้อะ
ทำไม
เหนียว
โอ้ขโมยกุ้งตัวเป็นๆ
ลองหน่อย
วันนี้ไม่ถ่ายเลย
เฮ้ยอร่อยปะ
อร่อย
อร่อยจริง
อืม
เดี๋ยว ลาวา
เบาะเลยเบาะเลยเนี่ยเบาะเลยไปเลย
ไข่ลาวา
โอ้ยคุกด้วยฮะคุกด้วยฮะ
เบาะเลย
ลุย
อืม
ไม่ร้อนเลย
ช้อนเปล่าๆเมื่อกี้ นี่
เว้ย
ดูไข่เยิ้มๆ อืม
โอ้ยมือกูไอชาติยกไม่ได้
บ้านเราอากาศเย็นต้องกินอาหารร้อนๆครับ
ยืนหน่อยไหมเราอะ
อืม คุณบูมดูโฟกัสคุณบูมมันเล่นเป็นทางเลยคุณบูม
เดี๋ยวกลับบ้านไม่ถูก
ดูความลูกชิ้นชีสฮะชิ้นชีส
อืมอืม
กล้ากินเปล่ากล้ากินเลย
โอ้ยร้อนร้อนร้อน
กินเลย
กล้ากินนี่กูทิ้งไปแล้วไอ้เหี้ย
อืม
อืม ไม่ร้อนกูทิ้งแล้ว
ตับแบบลวกมันแบบพอดีเลยเด้งๆเลย สำหรับหลายคนที่แบบดูแล้วเอ้ยฉันไม่ใช่เด็กหอหรืออะไรเงี้ยไปเช่าหอได้ครับที่บางแสน <laughs> ซื้อมาม่าทำตามผมได้
บอกกู เจ้าของกูได้
บางบางพีน้อยมีฮะ
เจ้าของกูได้
อืม
เนี่ยติดต่อคุณบูมฮะเชฟบูม
เออติดต่อคุณบูมได้ หอบางพีน้อยครับแต่เต็มครับ
เต็มนะแต่แต่ถ้าสวยมีห้องว่าง
เต็ม โอเคครับ
อะไรนะสวยๆอะไรนะ
อืม
สวยมีห้องว่างฮะ
ได้ยินไม่ค่อยชัด
โอ้ ฟันกูไปแล้ว
ทำไม
ร้อนจัดร้อนจัด
เดี๋ยวลิ้นยังอยู่ดีไหมตอนนี้
ไม่ไม่ไปไม่เหลืออะไรแล้วตอนนี้
ยังรู้สึกอยู่ไหมตอนนี้
อืม
รีวิวให้คนดูมัน
ที่ยังเดือดอะน้ำอะ
อืมเดือดไอ้อ้วนน่ะกินยังเดือดเลยอะ
จัดไป อืมอร่อย
ดู เดือดแค่ไหนดูเอา
อร่อยจริง อร่อยจริง
ผุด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  เอาถ่านลงไหม
อืม นี่แหละ ดีนะเอ้ยเอ้าลืมใส่ไข่อ่ะ
อืม
ใส่ไข่ขาวไม่ได้ใส่
เออ
ต้องใส่ด้วยเหรอ
อ่ะคนตี
อืมข้นคักเลยเนี่ย
เติมน้ำไหมน้ำป๊อกอยู่ไหนเติมน้ำป๊อกหน่อย
เออ โอ้ย
ไว้ก่อน
มาดูขึ้นเลยอืม
ดูคนนี้อ่ะไม่ค่อยหิวเลย
อืมทีเด็ด
อร่อยอ่ะ
อืม นั่นก็พุนปุ๊บปุ๊บเลย
เทปนี้ขออะไรอย่างได้ไหมครับ
อืม
อยากให้เพื่อนมีเมีย นี่ฮะนี่ฮะ ใครสนใจฮะ inbox มาได้
ผู้หญิงผู้ชายผู้หญิงผู้ชาย
เลี้ยงง่าย
inbox ได้หมดครับ
รับรองครับสบายไปทั้งชาติเจ้าของหอพักบางพีน้อยฮะ
ก็เฮียแล้ว
อันนี้มาโปรโมทโปรโมทเพื่อนนะ
ใช่ครับใครทำงานอยู่ละแวกนำไทยฮะเวลโกฮะ
อืม
ไม่มีห้องเช่า
เพื่ออะไรเนี่ยอันนี้เพื่ออะไรเนี่ย
ติดต่อมาฮะ
เน้นเฉพาะผู้หญิงนะครับ
ใช่ครับ
ผู้หญิงโสดนะครับ
มั่นใจว่าสวยมั่นใจว่าโสดนะ
อืมทักมาได้เลย
ทักมาได้ฮะ
ไอ้เหี้ยหยกเหมือนคนเมาแล้วเลยครับ
อืมไม่ได้ฮะให้เพื่อนนะ
อืม
มึง
หาเพื่อน
อืม
เมามาม่ามั้งไอ้เหี้ย
ผมนี่ให้เพื่อนนะ
อร่อยจริง เมนูนี้นะ ถ้าไปทำตอนแบบหน้าหนาวนะโอ้โหบอกได้เลยว่าฟิน
ตอนนี้ก็ฟิน
แต่ตอนนี้เราทำหน้าฝนเนี่ยและอากาศก็ไม่ไปไหนเลยเหงื่อท่วมเลย
เป็นไงครับวันนี้
สุดยอดครับ
เผ็ดชิบหาย
เมนูมาม่าฮะ
เมนูง่ายๆที่ใครก็เอาไปทำตามได้ง่ายๆอืมแต่มาม่าไม่กี่บาท
มาม่าซองไม่กี่บาท <laughs> หมู
แต่เครื่องที่ซื้อมา
หมู
เครื่องเครื่องวันนี้หมดไปเท่าไหร่
หมูก็ลูกชิ้น
เออ
หมูลูกชิ้นไม่เท่าไหร่อะ
โอ้ย
ไปรับใครเฮียถึงบางบ่อ ไม่ได้
รับตากล้องมาตากล้องไม่เอาอะไรเลย
ไม่ได้ประโยชน์ที่อะไร
ไม่ช่วยไม่ช่วยเฮียด้วย
ไปไป
ไม่เป็นประโยชน์ด้วย
ครับวันนี้ก็มีดาราญี่ปุ่นมาลา
เออ
นะครับเชฟบู
แดกแดกไว้สัตว์
ไหน
เหนียว
หาไป
โชว์จัดได้โชว์หน่อย
เหมียวเหมียวฮะเหมียวเหมียวบูมเลย
อ้อนหน่อย
เหนียว
บูม
อ้อนหน่อย
เอ้าเหมียวเหมียวกันเหมียวเหมียว
เหนียวเหนียวก็เฮียแล้ว
เอ้า ชูก้าชูก้าลูน ครับวันนี้ลาเลยครับผม
ไปเดี๋ยวเจอกันใหม่
ครับ
เจอกัน
บ๊ายบาย
เจอกันใหม่อีพีต่อไปฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจพวกเราเลยครับ
บายฮะ ครับ ครับจุ๊บจุ๊บจุ๊บอ่ะ
ชูก้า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 เลยแล้ว
ปุ๊บ ชูก้าชูก้าลูน
ชูก้าเลยชูก้าเลย
ชูก้าชูก้าลูนเหมียวเหมียวฮะ โอ้ย แบบลิ้นด้วยแบบลิ้นด้วย
มึงเอาไปใกล้ๆรอด
เออ
ดูครับ
เหมือนน้ำพุอยู่ที่สิงคโปร์ไอ้เหี้ย
กูขี้กู
ข้าน้ำฟรีอ่ะเมื่อเลย
อะไรเมื่อไรมัน
ดูดู
กินเปล่า กินเปล่าว่าสุกแล้ว